สวสวัสดีครับ ผมเดลด้านะครับ วันนี้ผมมาแจกไฟล์ดูดหัวของร้านดังนะครับ แล้วก็ผมฝาก Discord ด้วยนะครับผมมีแจกไฟล์แจกโปรทุกวันนะครับ วันละสองสามไฟล์นะครับ แล้วก็ตัดมาดูไฮไลท์ของคลิปเลยครับไปดูนะว่ามันดูดขนาดไหนนะทำไมก็ดูดถือว่าดูดดีอยู่นะเนี่ย ก็มีตัวบ้างหัวบ้างครับสำหรับคนวางเป้าเป็นก็ติดหัวทุกนัดนะครับผม นี้ก็มีตัวมีหัวบ้างก็ประมาณนี้แหละผมไม่ได้เล่นนานครับ มันอาจจะยิงไม่ค่อยเวอร์เหมือนแต่ก่อนครับ ตัดแค่แค่นี้แหละครับ ตัดไปสอนลงกันเลยครับ ไป สวัสดีครับ วันนี้มาสอนแตกไฟล์แล้วดาวน์โหลด เอ้ย สอนแตกไฟล์นะครับ วันนี้ เอ่อ แล้วผมขอฝาก Discord อีกครั้งนะครับ อันนี้คือ Discord แจกโปรแจกทุกวันนะครับ แจก panel ของร้านดังนะครับ Discord ผมเองนะ สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ <coughs> ตัดมาสอนแตกไฟล์ครับ อันนี้ให้ทุกคนดาวน์โหลดลิงก์มานะครับ จะได้ลิงก์ตัวนี้มานะครับ ให้ทุกคนกดแตะหนึ่งครั้งแยกไฟล์ไปที่นี่ แล้วก็ทำให้หน้าจอไม่ดับครับ แล้วก็มันจะได้ลิงก์ตัวนี้มาครับ ให้ทุกคนแตะเข้าไป แตะเข้าไปอีกครับ มี Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานะใครเล่น Free Fire ไหนก็เล่น Free Fire นะครับ มาผมจะลง Free Fire ธรรมดาให้ดูนะ สมมติอันนี้คือคนเพิ่งมาดูคลิปแล้วลงไม่เป็นครับ ให้ทุกคนแตะตรงนี้นะครับที่ผม mark ไว้ให้นะ มันจะขึ้นตัวสีฟ้าๆอย่างนี้มานะครับ กดค้างแล้วก็กดคัดลอกที่เก็บข้อมูลอุปกรณ์ Android Data วางไปเลยครับ แล้วก็นำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมดนะครับ แล้วกดแทนที่ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณครับ